typegame present พบกับเซิร์ฟ ARK Survivor Dick Family Server ได้แล้ววันนี้ ติดตามกลุ่ม ARK Dick Family
สวัสดีครับนี่สู่ typegame นะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมอะไรวะ
StikBold
StikBold นี่ก็อยู่
ไม่ วันนี้เราสวัสดีพร้อมกันดีกว่าจะได้ดูมีอะไร ก็เราจะมาสวัสดีพร้อมกัน
มา
5 6 7 8 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> มาเริ่มเกมดีกว่าก่อนที่แบบ
ไม่วันนี้เราอยู่ในรายการอะไร
typegame บอกไปแล้วไงตอนต้น
typegame ใช่ไหม อ๋อโอเคผมขอโทษ
Quick Match นะฮะเป็นเกมถ้าเล่นคล้ายๆปืนเพนบอลป่ะหรือปาบอลใส่กันนะฮะ
มันคือแบบปลา ใช่ปลาลูกโป่งน้ำอ่ะเธอ
เราจะอยู่คนละทีมกันนะฮะโอเค
ไม่เราต้องอยู่กับคนละทีมใช่ไหม
ต้องอยู่คนละทีมอยู่ทีมเดียวกันก็ไม่หนุกดิ
เอ้ย
เอาตัวไหนให้เลือกก่อนให้เลือกก่อนให้เลือกก่อน
ผม ผมผิวดำไงผมเอาตัวจารอม
กดคลิกเมาส์คลิกเมาส์ <laughs> ตอนนี้เป็นรายการพิเศษนะสอนควายให้เป็นคน
อ๋อขอโทษ ครับผมสอนควายให้เป็นคนนะฮะ
<laughs> เรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นต้องอยู่คนละสี
ผมเอาสีเขียวแล้วกัน
สีฟ้า
อ่าฮะ continue ใช่ปะ
โอเค กดแล้วฮะเราจะเล่นด่านไปเรื่อยๆ next level next level ไปเรื่อยๆ
มันเหนื่อยก็พัก
ใช่
อือฮึ
กติกามีอยู่ว่าใครถึง3แต้มก่อนคนนั้นชนะ
งั้นแล้วคุณจะชนะผมไหมเนี่ย
แน่นอนเนี่ยก่อนเก็บบอลก่อน
เอาเดี๋ยวใจเย็นๆโอ้โหผมเล่นไม่เป็นนะเนี่ยคุณก็
<laughs> นี่ไง นี่ไงอย่างเงี้ยแหละครับมันแบบว่าเบสิกมากๆ
ครับผมครับ มันเป็นเกมที่ดูมีสาระนะฮะ
ไอ้กรากเอ้ย
<coughs>
แรกๆก็พูดเพราะไงหลังๆก็จะแบบว่าอีเหี้ย
ไม่ได้
อ๋อ
ห้ามพิมพ์คำหยาบห้ามพูดคำหยาบ
อะไร ไอ้อะ
คุณกำลังรังแก
อะไรไหนบอกเล่นไม่เป็นไหนบอกเล่นไม่เป็น
ผมก็กระโดดไปกระโดดมาคุณไม่เห็นหรอ
ไหนบอกเล่นไม่เป็นเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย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 
เข้าทางหน่อยแล้ว
กดคีย์บอร์ดเบาๆ
เอ้าทำไมมันเก็บบอลไม่ได้
มันให้กูเก็บไง ตาย
ยังคุณพระเจ้าเขาให้โอกาสผม
พระเจ้าอ่ะโอ้โห
พระเจ้ามาให้โอกาสผม อะไรเล่าคุณ typegame เอา
ไม่โดนเล็งไม่ถูก ผมเล่นจอยฮะคิวเล่นคีย์บอร์ด มันก็เลยต่างกัน
เอา ทำไมมันเป็นอย่างนี้เล่า
เนี่ยแหละฝีมือมันต่างชั้นกันไง
ผมอ่อยให้ก่อนเนี่ย
ไม่ใช่หรอก
ถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือผมอ่อยให้ก่อน
ไม่หรอกจิวบอกอ่อนก็อ่อนอ่อนก็คืออ่อนนะจิว เอ้ย
มันเข้าทางแล้วมันโอ
เออ้ อะไรอะไรอะไร
อย่าไอ้หนุ่มอย่า
อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้หนุ่ม
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยบอล
อย่า
อยู่ไหน
อย่าไอ้หนุ่มอย่า
เอา
โยนกูหน่อยนะ
อะไรแล้ว
ปาให้มันโดนหน่อย
อะไรแล้ว
ปาให้มันโยนหน่อย ปาให้มัน
อะไร ด่านแรกก็จบไปฮะ3-0แบบ เนาะ
3-0 พูนสวัสดิ์ แต่ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวดูฝีมือมัน
ฝีมือ
winner ชนะไม่ได้หนเดียวไง
เรามาต่อด่านต่อไปฮะ next level กันจนแบบว่าจะเบื่อกันไปข้างนึง <laughs> เริ่ม next new รอบนี้จือชนะไหม
เนี่ยดูจากการมองของผมก็น่าจะรู้แล้วจริงๆเนี่ยเอาจริงแล้ว
อ๋อเอาจริงนะเอาจริงนะเอาจริงโอ้ยด่านนี้นี่
ด่านนี้ ว่ามันคุ้นๆนะ
เหมือนคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้ไม่คุ้นๆไอ้
ชีวิตคุณก็เป็นของผมนี่แหละ
อะไรแล้วปลาอะไรปลาอะไร
อย่าเหิมเกิมอย่าเหิมเกิมอย่าเหิมเกิม
ไอ้เจ้า รถ
เห็นมาไม่ต้องปาแม่นครับผมบอกเลยว่าชีวิตนี้ผมไม่ต้องปาแม่นนะฮะ
แม่ง คือ แม่งแบบรถอยู่ๆก็มาชนคืออะไรอ้าวกูไม่เอาก็ได้บอลน่ะกูไม่เอาก็ได้
ไม่เอาบอลเหรอ
กูไม่เอาก็ได้
เดี๋ยว ไหนบอกไม่เอาบอลไงไอ้หนุ่ม
นี่ไงไปเอาดิอันนั้นน่ะ
รถมารถมา
รถมาแล้วไงรถมาแล้วไง
สองทิศ
หนึ่งเท่าก็หนึ่งเท่า
วันพระไม่ได้หนเดียวรู้จักเปล่า
โดนกูแน่ๆ เราจะเล่นกันทั้งหมดนะฮะ3ลูกไข่5ลูกออกฮะเข้าใจไหมกติกาเหมือนเล่นแบตเลยเหมือนกันเลย
ได้เหรอ
แพ้3ตาติด ถือว่าแพ้เลยนะฮะ จะเอ้ยอะไร
ตายซะ ตายซะ
อะไรเราไม่โดนกูไม่โดนกู
เอาระวังนะ
จะโดนนะ กูไม่เข้าใกล้บอลกูไม่เข้าใกล้บอล
นั่นไง
โดนโดนโดน เฮ้ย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 
รถมา รถมา รถมา
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นอะไรไหมเห็นอะไรไหม
เฮ้ย เห็นนี่ไง
เอา แพ้อีกแล้ว
2-0นะฮะดูซิว่า
2-1 มาโกงคะแนนทำไมอ่ะ
2-1 ดูซิว่าวันนี้จิวจะชนะสักรอบไหม
โธ่
เอ้ยเอ้ย
รู้จักไหมแพ้เป็นพระชนะเป็นมารน่ะ
ไอ้จ้า อะไรชนะเป็นเจ้าอาวาส
ชนะเป็นมาร
วันนี้
โดนซะ
จุบ จุบรถนะรถ
รถมารถมา
อะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ย
ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยโอ้ยเอ้ยกูวิ่งแล้วกูวิ่งกู ไม่โดน
ระวังเฮ้ย ทำไมมันเล่นลูกเฮ้ย
เอ้ยแม่งรับได้เอ้ยเอ้ย
เอ้ย เอ้ย
เอ้ยโอ
โดน้กูหน่อย
ยทำไมโดนทีเดียววะ
ลูกมันแรงไอ้หนุ่ม
โอ้โห2 เท่าฮะเกิดการสูสีเกิดขึ้น
match point match point
ได้ match point นะฮะตอนนี้ เขาเรียกว่า drill อะไรแล้วอุ้ยแม่งรับได้
อ้าวเอา
ชื่อ
อ๋อโดนหน่อยดิ
มารออยู่ เฮ้ย
โดนหน่อย
เอ้ย
รถมา
รถ โอ้อ้าวบอลนะอ๋อนี่ไงนี่ไง
อ้าว
นี่ไงบอลเนี่ย นี่ไง
คุณมันขี้โกงไงคุณเอาพึ่งมาไง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่มีนะกติกา
อย่าลืม
3นี่2 2นะ 2-0แล้วนะ
2-0แล้ว
ถ้าอีกแมตช์หนึ่งนี่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรชนะขาดอะไรประมาณนั้นนะ
โอ้โหคุณจะมาเอาอะไรชื่อรายการก็บอกแล้วสอนควายให้เป็นคน
โอ้ยได้ achievement เลย
คุณ
มาครับต่อฮะด่านนี้ไม่เคยเล่น
ไม่เคยเหมือนกัน
ไหม ฮึบฮึบไอ้สวยละสวยละไอ้ไอ้บอลนิ่งๆ
เฮ้ยปู
ไอ้โอ้ ปูเลยปูเลยปูเลย
คุณเห็น ปูมันจะหนีบไหมนั่นไงนั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้ ปลาดิปลา
เฮ้ย
เฮ้ย เอ้ยกูหลบทันไหวพริบดี
ทำไมปูมันหนีบตูดอ่ะ
ก็เอาวิ่งไปให้มันหนีบทำไมอะ
ไม่ได้ตั้งใจแต่อยากรู้อยากเห็นไง
เอ
เด็กมันอยากรู้อยากลองไง
อเอาเข้าไปอยากรู้อยากลอง อยากรู้อยากลองไอ้บ้า
โดนหน่อยแล้วโดนหน่อยแล้ว
ไอ้บ้า อะไรอะไรเรา
โดนหน่อยแล้ว
อะไรเรา อะไรเราไอ้โดนเราตีไง ตีไง
มันค้างนานนะ มันเมานานเกินไปอ่ะผมว่ามันเมานานเกินไป
เอ้ยไปบอกผู้พัฒนาเอง
คุณมันแย่คนทำเกมเนี้ย
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะ มัน
มันเป็นที่ฝีมือมากอุ้ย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 
อะไรเรา
อะไรแล้ว
อะไรเราอะไรเรา
อะไรไอ้ เฮ้ย
อะไรอะไรพ่อหนุ่ม
เอ้ย
อะไรพ่อ
เอา
เอาโดนหน่อย
หลบทันด้วยหลบทันด้วย
ปูมา
นี่ไงเอาหอยไป
ปูมา
โอ้ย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  โอ้แมงคิงโอ้
ปูมา เป็นไงเป็นไง
ย2-1ยังโอ้ยแค่หนึ่งครั้งเองอะไร
Green Team +1นะฮะ
ไอ้แค่2-1อ่ะยังไม่ได้เรียกว่าแบบชนะเต็มๆหนึ่งแมตช์มันก็เล่นงั้นน่ะนะ
โอ้คุณ
มา มา
ยากอยู
เฮ้ย่ ระวังปูหนีบนะ
โอ้ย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 
3-0นะ3-0
3-1อ๋อแต่
3-0
3-0โอ้ยหายแล้ว
โอ้ โอ้จบแล้วมีแมตช์ล้างตาเพิ่มมีแมตช์หนึ่ง
ปวดหัว
ได้
ผมกลัวมันจะเป็นการย้ำแค้นนะสิ
ไม่ใช่หรอกคนเรามันแบบว่ามันพระไม่ได้มีคนเดียวไงเผื่อจะชนะบ้าง
ก็อย่างที่คุณบอกว่าแพ้เป็นพระ
ชนะเป็นเจ้าอาวาส
ชนะ นั่นแหละ ชนะมากๆได้เป็นองคมนตรีแน่นอน
<laughs> ต่อ แน่นอนครับสองควายฮะ สองควายเลยนะรายการเราลืมแล้ว
รายชื่อจำชื่อรายการไม่ได้ไง
อะไรนะสองควายเลยนะ
สอนควายให้เป็นคน
อ๋อสองควายให้เป็นคนนี่รายการใครกันแน่วะ
รายการคุณนี่แหละแต่
อุ้ย <laughs> สองควายให้เป็นคนจะมี
เอาเห็นไหมเห็นไหม
EP 2เนี่ยอุ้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 ยโดนได้ไง เราจะมาดูแขกรับเชิญของเราว่าเป็นใครอุ้ย อะไรอะหลบไป
อย่าเอ้ยลมพัดโชยมา <laughs> ลมพัดโชยมา
ไม่โดนเดี๋ยว
โดนซะ
อะไรแล้ว
อะไรเหรอ อะไร
โอ้ยแม่งเอ้ย
อะไร วืดเหรอกอล์ฟวืดเหรอ
โอ้ย เอ้ย
วืดเหรอเอา
อะไรล่ะอะไรล่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยลูกบอล ไอ้ไม่โดน
วืดเหรอกอล์ฟ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้
รวมลงไปบักซีดา
โอ้ยแค่นี้เองตามทันอยู่แล้วเนาะแต้มเดียว
อย่ามาคุย
นี่ไงนี่ไง
อย่ามาคุย อย่ามาโวยเอารู้จักไหม
ไม่ได้คุยโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยเอาบอลเอาบอล นี่ไง ไม่โดนเฮ้ยชุบ โอ้โหแบบ เอ้ยโอ้โห
นี่ไงเอากระเด้งกระเด้ง
ไม่โดนสักทีวะ
แอบครับแอบ
แอบไปไหนโอ้โหแบบเอ้ยง้างนาน
แอบ จังหวะนี้แอบเอ้ย เอาลมพัดครับผม
เอ้ยตามลมไป
เฮ้ยเฮ้ยจะล่วง
ด่านนี้ไม่ น่ากลัวจริง้ๆเฮ้ยน่ากลัวจริงๆโอ้โห่
เอ ย ยากอยู อ้าวอ้าว
เอ้ย
โดนหน่อยเป็นไงล่ะคุณปอ
โอ้ยโดนละโดนละโดนละ
ด่านนี้มันเกิดมาเพื่อผม ขอบคุณ ผู้บริหารเกมนี้นะฮะที่สร้างด่าน
เดี๋ยวเมื่อกี้ด่าเขาอยู่แล้วไม่ใช่
ไม่เป็นไร
ไอ้ลูกบอลแม่งโคตรเป็นใจ
นี่ไงบอกแล้วขอบคุณผู้บริหารเกมนี้ที่สร้างมาเพื่อผม
อะไร เฮ้ย
เกมนี้เกิดมาเพื่อผ
โอ้ย
ม จะทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะฮะจังหวะนี้
โอ้ย
เห็นไหมฮะเห็นไหม
โอ้ย อะไรละอะไรเห็นอะไรเหรอ
ยืนนิ่งๆแล้วโยนบอลก็มาเข้าทางยืนนิ่งๆแล้วโยนโอ้ยลมพัดลมพัดลมพัด
เรียบร้อยฮะตามแบบว่า 2-1 แล้วเดี๋ยวก็ตามทัน 3-2 อะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นปะ
โอ้ยยากไอ้หนุ่ม
เฮ้ยความ
2-0นั่นก็คือ 2-0 นะ
อะไร 2-1 อยู่โอ้โหทำไมบอลแม่งแบบ
2-1
โคตรจะเป็นใจอ่ะเฮ้ยเชอะเฮ้ยเชอะเฮ้ยเชอะ
ยากอยู่ไอ้หนุ่มมีรอบเดียว
เอ้ย
ที่ไหนล่ะ
เอ้ยแม่งเข้ามือโอ้
โดนแล้ว
เอ้ยเอ้ยโลกเหรอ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 
โอ้ย
โลกเหรอโลกเหรอ
ยืนให้ยิงเลยเอา กูล้อเล่นอึ๊บ
เอ้ย โอ้
โดนหน่อย
โหมึน เอ้ยแม่งโดนตัวเองอีก
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
โดนผิดด้าน
เอ้ย
โดน
เมื่อกี้เป็นตุ๊ดเลย
ยากอยู่
เฮ้ย ทำไมแม่งง่ายกันว่าไปโดนเลย
กมอนหันหลังให้ด้วยโอ้
เอ้ยไงหันหลังให้เป็นไง
ล่วง
ไอเลย เป็นไงความรู้สึกตอนนี้รู้สึกยังไง 2-2 แล้ว
ก็ให้เด็กมันได้ลืมตาอ้าปากนะฮะเด็กมันจะได้ลืมตาอ้าปากรู้จักโต
ใช่หรือเปล่า
โดน อย่า
ใช่หรือเปล่า
ไม
ใช่หรือเป่ล่า ลืมตาอ้าปากอะ แม่งไม่โดนวะ นี่
ยากอยู่ไอ้หนุ่มมีกองมีกอง
ไอ้ นี่
เอ้ย เอ้
อะไร
ย
อะไร อะไรเหรอ อะไรเหรอจิวเป็นไร
ลมพัดโชยมา
เป็นไรเหรอจิวโอ๊ย
โดนกูแน่
ไม่โดนไม่โดนไม่ ตี
จะล่วง
ตีไง ตีไง
ยากอยู่ ยากอยู
เอ้ยแม่งไอ้กะไม่ถูกโอ้โหแม่งไปดูแล้วเอ้ยจะ
่
เอ้ยอะไรอะไรมาให้ปลาให้ปลา
ยาก
แม่งรับไม่ทันเฮ้ยเฮ้ยเชือกเอ้ย
ชิบหาย
อะไร ไอ้
ชิบหาย
ไอ้ โอ้ยโอ้ยลมแม่งพัดเฮ้ย นี่ไงนี่ไงไม่โดน เฮ้ย มึงให้กูปาโดนสักทีไอ้
กูไม่ให้มึงชนะ
กูปาโดนหลายรอบแล้วนะ
มัน
ปาโดนหลายรอบแล้ว
ยังไม่โดนจริงจังอ่ะ
โอ้ ย
มันอ่อนเกินไปอ่ะ
อะไร อะไรเรา
มันอ่อนเกินไป
อะไรเรา อะไรเรา
ระวังลมพัด
อะไรเรา
ระวังลมพัด
อย่าอย่า อย่า อย่า
ยากยากปาไปทางไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โห นี่ไงโอ้ยโอ้โห
ย เห็นอะไรไหม เฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงโอ้โหแม่งให้ไปโดน
ยังไม่ตาย
ยังยังยัง
อยากอยู่อยากอยู่ มันก็แค่มือกระโดดรับปลา
โอ้ยโอ้ย ทำไมเป็นตายยากจังวะเราดิ
เกิดมาเพื่อตั้งรับรู้จักไหม
นี่ไงโอ้ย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 
เกิดมา เพื่อ
อะไรเรา อะไรเราไม่โดน่
ยากอยู
เอาโดนใจ
โดนกูหน่อย
โดนใจเลยกูไอ้ยา
โดนกู
ไอ้เจ้า
อ้าว
เอา
อะไรอ่ะตายเลย
เอา
ล่วงไปแล้
โอ้โห ตายเฉยตายเฉย
ว
โอ้โห
ยากอยู่ไอ้นม
ก็3-1อะไรอย่างเงี้ย ยังไงมันก็จบเกมแล้วมันเป็นแค่ว่าแมตช์ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เรียกมันให้กำลังใจ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้านะครับ
เดี๋ยวเรามาลาพร้อมกันดีกว่า
โอเคอ่ะนับ
5 6 7 8
ขอบคุณครับ